นเอิงเอิงเอยเป็นยังไง
เออเอาเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเอา
เอาวันนี้กันเทศหรือกระดกเอิงเอยวันนี้กันเทศหรือกระดกนะส่วนชูชกกับชาติเป็นใคร
เอ้ยไอชั่วชาติเอ้ยไอทอละ
เนี่ยหันไปที่อื่น แหมไอ้ชั่วชาติ
ชั่วชาติ
แล้วเล่นสามองค์เลยนั่นน่ะ
ไอ้ทอละชนมันกับชาติอีกคนละพระจะบอกกันให้ชัดๆมันเกิดเป็นเทวทัต
ฮันน่ะ อันน่ะ เป็นไง
กันอีกคน
นุ้ยเอาสู้เข้าใจลงเนาะ
โอ้เอา เอายังงงยังงงไป
เอาวันนี้โยมอย่าพึ่งสับสน เอาวันนี้โยมอย่าพึ่งสับสน คุณโยมทุกคนนะฟังเอาไว้อย่าพึ่งหยุด
เออ
ส่วนพานเจตบุตรกับชาติเป็นไข่
เออกับชาติมาเป็นใครเล่าเฮ้อ
เอิงเอิงเอย
เอา ใครล่ะ
ลืมพิธานันนาเป็นนายฉันนะพาพระพุทธเจ้าบวชยังไง
อ๋อรู้แล้วคือนายฉันนะ
อะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอย ฮันนะฮันนะ
นี่จะบอกนะจ๊ะ คุณโยมจ๋าผ่านเจตตบุตรนะก็มาเกิดกันแล้ว
ทำไม ฮันนะ เป็นไร
เล่าไปตาม เล่าไปตามนะกันเลยนะ
เป็นไง
ว่าแล้วหมาสามตัว หมาสี่ตัวเกิดมาเป็นใคร
โอ้โห แล้วแม่งพระเทศสี่องค์ด้วยโยม
นี่เขาเขาอยากรู้เขาอยากรู้แย่แล้วเนี่ย เอาเอา
ไม่มีไม่มี
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
หมาสี่ตัวจะบอกโยมจ๋าฉันเกิดไม่ทันหรอกนะไม่รู้ว่าเป็นนะใคร
ไปไกลๆนะ เออ นี
เออ่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาเป็นใคร
เออ
วันนี้ฉันแจ้งไข
แน่
ให้โยมก่อนนะ
ทำไม
เออ
พระสี่องค์ได้เดินทางมา
ทำไม
อืม
ฉลองตัดทาง คุณโยมฉันจะบอกลายลับจะบอกลายใจก็เนาะให้โยมเข้าใจ
เป็นไง
อืม
โยมรู้ไหม
บอกให้ชัดเลย
การเทศในวัดต่างๆที่โยมมาร่วมกันต่างสามสิบสองวัดนี่นาง
เออมีอะไรบ้าง
ละเป็นเงิน ว่าเป็นเงิน
เป็นเงิน
หนึ่งแสน
อืม
หกพัน
ตอดตอด
แปดร้อย
น่ะ
เก้าสิบแปด
โอ้โหสาธุยกมือพร้อมกัน
นี่คุณโยมจ๋า จัดกันเทศมาก็แสนชื่นใจ
ชื่นใจ
ผ้าป่าเข้ามากันครบเขาว่าผ้าป่าสมทบ
เป็นไงเป็นไง
ได้เงินมา
ทำไม
สามหมื่นห้าร้อย
โอ้โห
แปดสิบสี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ พูดเอาเหอะ พูดเอาเหอะ แหม
เอาก็จะได้ไหวอ่ะ
อ๋อเหรอ
สามหมื่น ห้าร้อย
นั่น
แปดสิบสี่น้ำใจนะช่างดี จึงเลยเชียว นี่กันเทศชาวบ้านวัดกะเตียว
วัดกระเสียว
ฮั่นแน่
อย่าแลเหลียวมาฟังนะกันให้ดี
เออมาฟังให้ดี
ได้สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย
สาธุ
แปดสิบบาทเนาะช่างเด็ดขาด
สี่หมื่นกว่าบาท
จริงนัก โยมจ้า
ยกกระเสียว
สาธุ
พระมาเทศกันวันนี้บอกบุญโยมใจดีมาร่วมกันใส่
เป็นไง ได้เท่าไร
เท่าไร
รอบแรกเขาได้ยอดมา
อืม เท่าไร
หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า
หมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า
ท่านแน่
รอบสองก็ได้มา
สาธุ
เท่าไรเท่าไร
น้อยกว่ารอบแรกนาพระ
ธรรมดา
จะบอกให้
เท่าไร
ได้หนึ่งหมื่น
อืมยังไม่ลดหมื่น
สองพัน
โอ้ยังดี
หนึ่งร้อย
นั่น
สามสิบบาท
ตอดตอด
ไม่เข็ดไม่ขาด
สามศูนย์
จริงโยมจ๋า
ยังดียังดียังดี
รอบที่สามบอกบุญรอบศาลา
รอบที่สามอีก เท่าไร
ที่สามอาตมาก็ได้เดินลงไป
เท่าไร เท่าไรเท่าไร
ได้หนึ่งหมื่น
โอ้
สองพัน
ยังไม่ลดหมื่น
สองร้อย
ดีแท้
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ
อันแน่
้
ก็
ดี
เจ็ดหนึ่ง
คงไม่เข็ดนะกันเลยโยมจ๋า
เป็นไง
รวมรายรับละลายจ่ายวันนี้โยมใจดีดีเอาปากกามาจดไว้
เป็นไงเท่าไร เท่าไรเท่าไร
ทำไมจะต้องจดด้วยล่ะ
จดไว้นะกันนะจ๊ะโยมจ๋า
อืม
ปีนี้ ไม่แรนแค้นปีนี้ได้สองแสนละสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปะแปะ
เออ อุ้ย แน่
แม่แปดแปด
อืม
สองตัวล่างสองตัวบน
ตัดตัดเลย
สองแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด
สองแสนสองหมื่นห้าพัน เจ็ดเจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดแปด
น้ำใจดีหลายญาติโยมได้มา ไอ้ตุ่มเตียง นะก็แห้งนะเลี้ยงฉันก็หมดนะเหงื่อย้อยไข่หยดนะเปียกเต็มจีวร
ทำไม
วันนี้จะกล่าวกันไม่สับสน
เป็นไง
วันนี้พวก เราอย่ามัวสับสนเอาประหลัดสุรพลละให้พรเป็นไง
จำลาเพราะว่าแท้จบแล้วนั้น
แน่แน่แน่
จากการแล้วอย่าลืมพระสุโขทัย
เป็นไง
มีงานให้ไปนิมนต์มาใหม่
ฮั่นแน่ฮั่นแน่
ถูกใจอย่าลืมไป นิมนต์
วันที่สิบสองมีนาพบกันที่วัดบ้านสระ
ขอมอบเพลงนี้
วันที่
ให้แม่ครัวทุกคน
ยี่สิบเอ็ดเมษาพบกันที่วัดดอนตาล
ให้แม่ครัวด้วย
โยมมาโยมน
ยี่สิบเอ็ดเมษาพบกันที่วัดดอนตาล
โยมสกลคนสวย
เทศกับปลัดสุรพลตอนบ่ายโมง
ฝีมือแกงป่า
แต่วันที่สิบสองนี้มาเทศกับพระครูวินัยธรโสพลเทศทรงเครื่อง
ของนา สำรวย
วัดบ้านสระอย่าลืมนะโยมนะ
มีลูกสาวให้สวย แกงอร่อยถูกใจ
อ้าว
จำลาเพราะว่าแทบจบแล้วนั้น
แม่อร่อย
จากการแล้วอย่าลืมพระบ้านไกล
อ่าเอออ้าว
วันนี้ฉันเห็นจะต้องลาไกล
ยังไงยังไง
ถูกใจอย่าลืมไปนิมนต์
จำไว้จำไว้
ก่อนจะลา
อุตส่าห์ยุให้ทะเลาะกัน
ขอคำสัญญาเสียก่อน
แน่เดี๋ยวเด็ดอย่ายอมเขานะ
สัญญาว่ายังไง
จิตใจอาวรณ์โทเราต้องจรจากกัน
อ้าว
สำหรับวันนี้
เป็นยังไง
ให้โยมโชคดีทุกท่าน จากใจฉันสมดังคำอวยพรชัย
จากแล้วนะ โยมจ้ามารากันก่อนพระต้องแหลมลอนกราบวัดกันถู